การตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพเพียงครั้งเดียวเองนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ เอาที่ตรวจมาถูที่กระพุ้งแก้ม เอาก้านเก็บ ดี เอ็น เอ เนี่ยมาใส่ไว้ในหลอด ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีเองค่ะ ผลตรวจอยู่ในมือเจแล้วนี่อยู่ในแอป Geneus ดี เอ็น เอ เลยนะคะ ซึ่งผลตรวจนะออกมาเป็นอินโฟกราฟิกที่น่ารักแล้วก็อ่านง่ายมากๆเลย สวัสดีค่ะ เจนะคะ ตอนนี้เป็น content creator สายสุขภาพค่ะ ที่ผ่านมาเจก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย แล้วก็การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ แต่ว่าไปทราบมาว่าเขามีการดูแลสุขภาพผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ แค่ครั้งเดียวนะคะ เป็นการดูแลสุขภาพแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะบุคคลเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาว่าเราเหมาะกับการทานอาหารแบบไหน การออกกำลังกายแบบไหน รวมไปถึงความเสี่ยงของโรคมะเร็ง หรือว่าโรคทางพันธุกรรมต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาสามารถค้นหาได้ว่าเรามีพรสวรรค์แบบไหนจะได้ทราบศักยภาพที่มีที่แท้จริงของเราด้วยค่ะ ซึ่งการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพเพียงครั้งเดียวเองนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นการตรวจสุขภาพที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ครั้งนี้เจขอแนะนำเป็น Geneus ดี เอ็น เอ Test นวัตกรรมใหม่ในการตรวจสุขภาพผ่าน ดี เอ็น เอ ค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บ ดี เอ็น เอ ของเราได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ แลบที่อเมริกา จากนั้นผล แลบจะออกมาทางแอปพลิเคชันของ Geneus ดี เอ็น เอ ค่ะ เราสามารถอ่านได้เองนะคะ ได้เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ เอช ดีมอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ซึ่งตอนนี้ได้ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่แบบเจเลยค่ะ ที่ Geneus ดี เอ็น เอ Store ใจกลางสยามสแควร์วันชั้น สอง ที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้เจก็ซื้อ Geneus ดี เอ็น เอ Test มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตรวจกันที่นี่เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Geneus ดี เอ็น เอ ก่อนนะคะ มาไว้ในมือถือเลย พอดาวน์โหลดออกมาแล้วเนี่ย เราก็ล็อกอินเข้าระบบแล้วก็ลงทะเบียนเอาไว้เลยค่ะ ก่อนตรวจเจแนะนำให้งดทานอาหาร สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาที่ตรวจมาถูที่กระพุ้งแก้มข้างละ สิบห้า ครั้งค่ะ พอได้แล้วนะคะ ก็เอาก้านเก็บ ดี เอ็น เอ เนี่ยมาใส่ไว้ในหลอดค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีเองค่ะ จากนั้นเนี่ยก็แพ็คชุดตรวจแล้วก็ส่งไปที่แลบ จากนั้นก็รอผลประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ การวิเคราะห์สุขภาพแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ ซึ่งเราก็จะสามารถรู้ได้เลยค่ะว่าเราจะมีสุขภาพแบบไหน แล้วก็มีความถนัดหรือว่าพรสวรรค์แบบไหน ซึ่งอีก สอง สัปดาห์นะคะ เราจะรู้ผลแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นผลตรวจกันค่ะ ผ่านไป สอง สัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลตรวจอยู่ในมือเจแล้วนี่อยู่ในแอป Geneus ดี เอ็น เอ เลยนะคะ ซึ่งผลตรวจนะออกมาเป็นอินโฟกราฟิกที่น่ารักแล้วก็อ่านง่ายมากๆเลย จากที่เจศึกษามานะคะ สิ่งที่ทำให้คนเรามีสุขภาพที่ดีได้มีองค์ประกอบอยู่ สอง ด้านค่ะ คือ หนึ่ง ด้านไลฟ์สไตล์ การกินอาหารที่ดี ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ สอง คือปัจจัยด้านพันธุกรรมค่ะ ซึ่ง Geneus ดี เอ็น เอ สามารถรู้ตรวจวิเคราะห์ตรงนี้ได้ค่ะ พอทราบตรงนี้แล้วก็ทำให้เราอ่ะปรับการใช้ชีวิต ปรับไลฟ์สไตล์ของเราให้เข้ากับร่างกายนะคะ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี โดยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะ อย่างในเรื่องของวิตามินค่าของเจที่บอกว่ากินให้สมดุลแปลว่าเจได้วิตามิน บี เก้า โฟเลตอย่างเพียงพอจากการกินอาหารในชีวิตประจำวันแล้วค่ะ แต่ว่าในเมนูที่ขึ้นว่าควรกินเพิ่ม แปลว่าเราดูดซึมวิตามินนั้นๆได้ไม่ดี ควรกินเพิ่มซึ่งในแอปพลิเคชันก็จะมีคำอธิบายบอกละเอียดมากๆว่าเขาตรวจจากยีนอะไรและค่าของเราคืออะไร อีกหัวข้อที่คนให้ความสำคัญคือเรื่องของ Talent หรือว่าพรสวรรค์ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น สิบสอง รายการ ค่ากราฟที่อยู่บนสุดจะเป็นระดับ Gift แล้วก็จะเป็นระดับที่บอกว่าเรามีพรสวรรค์ในด้านนี้ รองลงมาก็คือระดับกลางหรือว่า Excellent ค่ะ เท่ากับเกณฑ์ของคนทั่วไป อย่างของเจตรงนี้การอ่านและการพูดของเจอยู่ในระดับ Gift เลยค่ะ เป็นพรสวรรค์มากๆ มาถูกทางแล้ว รวมถึงเรื่องของความเฉลียวฉลาดด้วย นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละหัวข้อยังมีคำแนะนำจากคุณหมอที่ทำให้เราได้ฝึกฝนปรับปรุงตัวเองด้วยค่ะ และรายการตรวจของเขาก็เยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เจได้ตรวจวิเคราะห์สุขภาพผ่าน ดี เอ็น เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจรู้สึกว่า คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเป็นการตรวจครั้งเดียวแต่ว่าใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ทำให้เจได้ทราบถึงความลับที่มีอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ หรือว่าศักยภาพที่มีอยู่ข้างในร่างกายของเราค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากจะไขความลับในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวนะคะ สามารถตรวจก่อนรู้ก่อนได้เลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ข้างล่างนี้มีราคาพิเศษรออยู่ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติม หรือว่าซื้อชุดตรวจด้วยตัวเองก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ Geneus ดี เอ็น เอ Store สยามสแควร์วันชั้นสองค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ